เฮ้ย หลีกไปดิ กูรีบ
คนอะไรนิสัยเสียจริงๆเลยมาไล่คนอื่นเพื่อแซงคิวเนี่ยนะสันดานเสีย
เอาแล้วจะยืนจ้องไหมเนี่ยจะซื้อไหมของอ่ะถ้าไม่ซื้อขอก่อนแล้วกัน เท่าไหร่ครับป้า
สองร้อย
สแกนจ่ายนะครับ
อ่าได้ครับผมนี่เลยครับ
เรียบร้อยครับ
นี่ป้าจะไปขายของให้คนแบบนั้นทำไมคะ
คนแบบไหนแล้วหนู
ก็คนอย่างไอ้หมอนั่นไงคะ ไล่คนอื่นยังไม่พอจะไม่แย่งหนูจ่ายเงินก่อนเนี่ย เสียอารมณ์ สมัยนี้ยังมีคนแบบนี้อีกเหรอเนี่ย หงุดหงิดแต่เช้าเลย
ของหนูหกสิบบาทนะ คนแบบนั้นน่ะที่หนูว่าเขา
อ๋อ
อ๋อ สวยชิบหายเลยสวยแล้วสวยอะไรอย่างนี้เนี่ย ทำไงดีเนี่ย
เฮ้ย แกขับรถยังไงวะ รถก็จอดแช่อยู่ดีๆมาชนได้ไงเนี่ย
อันนี้รถพี่ใช่ไหมครับ
เออ
ผมขอโทษนะพี่ผมขอโทษจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะพี่ ผมไม่ได้ตั้งใจนะพี่นะ
นั่นไงหนูบอกแล้วไงว่าเขาไม่ใช่คนดีอ่ะ ไอหมอนั่นต้องซวยแน่ๆเลยหนูว่าเราไปช่วยกันเถอะค่ะ
ป้าว่าหนูอย่ายุ่งเรื่องเขาเลย
ผมขอโทษนะพี่ผมขอโทษจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะพี่ผมไม่ได้ตั้งใจนะพี่นะ คือผมขอโทษนะพี่ผมขอโทษจริงๆนะผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะพี่คือพี่พี่จะให้ผมชดใช้ยังไงดีครับ
ชดใช้ยังไงเหรอ รถก็จอดอยู่ดีๆ แล้วมึงก็มาขับชน ชดใช้แบบนี้ไง โอเค เราเจ้ากันละ
ฮะ
หาอะไรอีกหรือจะเอาอีก
เอ้ยอย่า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 พี่ผมผมยอมแล้วพี่ผมยอมแล้วจริงๆผมยอมแล้วผมยอมแล้วแล้วจะให้ผมชดชดใช้ยังไงอะพี่ยังไงดีอะ
ไหนบอกมาดิ แกจะเอาอะไรมาชดใช้ แกต้องวิ่งส่งอาหารกี่รอบเนี่ย ถึงจะชดใช้ได้ฮะ
คือผมแค่ขอเวลาสักหน่อยอะพี่
ขอเวลา มึงหูหนวกไงวะ มึงชนรถกู กูทุบรถมึง เจ้ากันโอเคไหม
โอโอเคครับ
แค่เนี้ย ไอ้น้อง ความปลอดภัยเนี่ยสำคัญกว่าการหาเงินนะ คราวหน้าก็ระมัดระวังกว่านี้หน่อย ถ้าน้องไปเจอคนอื่นที่ไม่ใช่พี่เนี่ย อาจจะซวยกว่านี้นะ
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับพี่ โคตรหล่อเลยพี่
เอาเฮ้ย จะยืนปื้มอะไรนักหนาวะกูจะออกรถ
ขอโทษ
ย้ายดิ
ขอโทษครับไปแล้วพี่ ไปแล้วพี่
แต่เมื่อกี้ในร้านเขายังทำสันดานไม่ดีอยู่เลยนะคะ
เออจริงๆแล้วตอนที่อยู่ในร้าน
ไป
ของหนูหกสิบบาทนะ
กี้เห็นนะว่าแอบถ่ายอ่ะรีบลบเลยไม่งั้นอ่ะแจ้งความแน่
แป๊บนึง
ไหนลบยัง
นี่ไงลบแล้ว
อย่าไปทำกับใครอีกนะ
จริงเหรอคะ
ภายนอกเขาอาจจะดูเป็นคนไม่ดี แต่เราต้องไม่ตัดสินคนจากภายนอกเพียงอย่างเดียว ฮีโร่ที่เขาช่วยเราเขายังไม่ถามเราเลย ว่าเราเป็นคนดีไหม ถ้าเขาจะช่วยเขาก็แค่ลงมือทำ